เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ น้องเจสสิก้า ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ค่ะ คือวันนี้เราจะไปดูสถานที่ที่เราจะจองทำบ้านนะคะ จองในการสร้างบ้านนะคะ บริษัทเขาจะสร้างบ้านให้กับเรานะคะ แต่เราต้องไปดูที่ก่อนที่ดินนะคะว่าเราชอบไหม ถ้าเราไม่ชอบก็ต้องไปดูบริษัทใหม่นะคะเนาะแต่เห็นแฟนดูสถานที่คร่าวๆจากในอินเทอร์เน็ตแล้ว แฟนบอกว่าชอบนะคะ วันนี้เราก็เลยว่าจะนัดน้องชายไปดูด้วย เพราะว่าจะซื้อบ้านร่วมกันเป็นบ้านแฝดนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นบ้านของน้องชาย อีกฝั่งหนึ่งเป็นของเรานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ
ตอนนี้น้องชายแฟนก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะ แถมยังช่วยหยอกน้องเจสสิก้าตลอดทางด้วยค่ะ แบบนี้แม่ก็สบายเลย มีเวลาพัก ระหว่างนี้ก็จะได้มีเวลาถ่ายคลิป ถ่ายวิวข้างทางให้ทุกคนได้ชมกันด้วยนะคะ น้องเจสสิก้าโดนหยอกจนหลับค่ะ <laughs> ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองที่เรากำลังจะไปดูที่ดินสำหรับสร้างบ้านแล้วนะคะ ระหว่างนี้กุ้งก็ถ่ายให้ดูวิวรอบๆหมู่บ้านที่เราจะไปอยู่กันนะคะ หมู่บ้านนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านแม่ย่า อยู่ห่างกันแค่ 10 กิโลเท่านั้นเองนะคะ เงียบสงบและมีธรรมชาติล้อมรอบทุกด้านเลย ชนบทมากๆ พวกเราชอบมากๆค่ะ รู้สึกว่าใกล้จะถึงเต็มทีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังมองหาที่จอดรถด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ แฟนบอกว่าตรงนี้เลยค่ะ ที่เขากำลังที่จะสร้างนะคะ ตอนนี้ยังเป็นที่ดินเปล่าอยู่นะคะ แค่ต้องมาจอง ต้องมาดูที่ดินว่าเราชอบหรือเปล่า ที่เขาจะสร้างนะคะ แล้วก็ค่อยจองเนาะ
ตอนนี้เราก็เพิ่งจอดรถนะคะ มาถึงแล้วนะ แล้วเราก็กำลังเดินไปที่โครงการที่จะสร้างบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวทิวทัศน์ชัดๆว่าเป็นยังไงเนาะ แฟนบอกว่าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ บ้านแฝดก็คือหลังหนึ่งเป็นของน้องชาย หลังหนึ่งเป็นของเรานะคะ ก็คือบ้านหนึ่งหลัง เป็นสำหรับสองครอบครัวเนาะ เขาบอกว่าอันนี้คือตัวอย่างประมาณนี้นะ นี่นะคะ อันนี้คือวิว ของ รอบๆบ้านนะคะ นี่ คือวิวสวยมากเลยอะ <laughs> ว่านะ มึงชอบวิวนะคะ ตรงนี้เขากำลัง ปลูก อะไรก็ไม่รู้เนาะ น่าจะเป็นผักอะไรสักอย่างนะคะ เนี่ยวิว รอบๆบ้านนะคะ ตรงนี้คือเขากำลังสร้างบ้านนะคะ เป็นบ้านโครงการ เราต้องมาจองก่อนเนาะ กุ้งไม่แน่ใจว่าใช้เวลากี่เดือนถึงจะสร้างเสร็จ แต่เห็นแฟนบอกว่าถ้าสร้างจริง ก็คงจะ6 เดือนเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงสถานที่นะคะ ที่เขาสร้างเนาะ ประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าวิวสวยอะกุ้งชอบวิวนะคะ ธรรมชาติดีอะ จะได้ปั่นจักรยาน เห็นไหม เขาปั่นจักรยาน จะได้ปั่นจักรยาน ได้ด้วยนะ วิวรอบๆบ้าน นี่นะคะ โครงการที่เขากำลังสร้าง นี่นะคะ โครงการ ประมาณนี้ ตอนนู้นก็เป็นวิวเหมือนกันนะคะ อีกฝั่งนู้นก็เป็นวิว คือวิวรอบๆเนี้ยสวยมากเลย เป็นชนบทเลยอะ ชอบมากๆนะคะ แต่ก็ต้อง ดูด้วยว่าแฟนกับน้องชายเขาชอบไหม เพราะเขาจะซื้อแล้วก็อยู่ร่วมกันนะคะ จะได้ไปดูตัวอย่างบ้านด้วย ตอน ที่เขาจะสร้าง ตอนนี้เขาก็เหมือนแค่วางโครงการไว้นะคะ ให้เราได้จองเนาะ รู้สึกว่าเหลือ2หลังสุดท้าย ด้วยนะ ที่แฟนกับน้องชายแบบ จองผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ คือยังไม่เซ็นสัญญานะ เขาแค่เหมือนแบบดูแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขา เท่านั้นนะคะ วิวรอบด้าน เขาน่าจะ ทางไปที่ไหนสักแห่งนะคะ อันนี้ครั้งแรกที่เรามาดูเนาะ อันนี้ก็ทางขึ้น มานะคะ เอ้า จะเดินเหรอลูก เอ้า หนูอยากเดินเหรอลูก นางจะลงเดิน เดี๋ยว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  Blumen, guck mal. Die Blumen. Die Blumen. โอเคค่ะ เดี๋ยว ถ้ายังไงอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างบ้านกัน เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็อัปเดตให้ฟังนะคะ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ ชิวเจสิกา โอ้
Die musste 50, gell? Ja. Jetzt hier noch, glaube ich. Oder haben die sogar fest?